ไปสามคนขอสามคน
แกก็ลงมาดิ
เราหมดอ่ะ อะไรไหม อุ้ย
สปอตไลท์อะไรหรือเปล่าไฟเลยดับเลย
ไปเปิดหน้าต่างหน่อยเร็ว ซันนี่ยังอยู่ใช่ไหม
เออ ผ่านกันเต็มที่ใช่ไหม ยังไม่ค่อยหิว
ไม่ใช่อีกนานไหม
ยัง
อีกนานไหมจ๊ะ
อ๋อ อีกนานไหมก็
หิวข้าว
ต้องรอ ไปครับแล้วก็ พอไปเสร็จต้องมาต่อ
อีกนานไหม
ครับ พรุ่งนี้เจอกันไง
รู้ได้ไงว่าจะไป ได้ไงว่าจะไป
รู้ได้ไงว่าจะไปนะครับ
รู้ได้ยังไงว่าจะไป
ดาว
โซ่ไปโซ่ไป
ไปไกลจังมาเหมือนโซ่สิ
ใกล้โซ่แล้ว
น้องซันนี่เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เหรอไอ้ซันนี่
โอเค
ไม่ไปเรียนวะ
ปิดแล้ว
แบต
ปิดอยู่
อ่าโอเคน้องซันนี่พี่ไปให้ขอบคุณค่ะโอเค ไม่แต่
มันมืดเนาะตรงนี้มันมืดมากเลย
ปิดรายการนะปิดรายการ เป็นไง ก็ ไม่เดี๋ยวว่าพี่เชื่อว่าถ้าคุณไปเปิดผมเนี่ยเอาพี่ อยากพี่อยากเห็นป่ะ คอนเสิร์ตก็ก็ไปฟังเพลงที่ใครไป
ใครจะไปดู
ก็บอกว่าร้อนมากจริง โชคดีสิซื้อเสร็จไปแล้ว ก็ถอดโซ่ ก้าวไปดิเป็นเสื่อมอะไรได้บ้าง
ภาษาอะไร
ก็
ใช่เจอกับพวกเราได้ใหม่นะคะทางโมเมนต์นะคะเวลาสอง วันวันไหนบ้างคะเค
เสาร์อาทิตย์ครับ
เค
บอกว่า ขอบคุณโซ่มากที่ช่วยตอบ ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ดูโมเมนต์นะครับติดตามพวกเราได้วันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ รายการอะไร
อ๋อพี่ก้อง พี่ก้องอยู่
นี่พี่ก้อง
ว่า นี่ที่มาอยู่นี้ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันทุกคนหรือเปล่า
ออกได้ไหม
มาก
ไปไป
จัดรถรับส่งนี่ขอนแก่น
แจ็ค
อยากให้ทุกคน ช่วยไปเป็นกำลังใจครับว่า รับรองพรุ่งนี้ทำเต็มที่แน่นอน
สาธารณะขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ พี่หนึ่งห้า
เขาติดที่แต่แกงส้ม หนึ่งกับพี่ตาแน่หรอครับ
เข้าไปไม่เกี่ยวนะ
เข้าอะไรกัน
มันไม่ไม่ร้อนหรอข้างในอ่ะ
ข้างในร้อน ข้างในไม่ร้อนเหรอ
ข้างในร้อนเปล่า
ไม่ร้อนไม่ร้อน